สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงการที่ Alvaro Morata รับนอนแทบไม่หลับ โดนมือมีดขู่ทำร้ายครอบครัว Morata ยอมรับฟอร์มฝืดกับการเล่นให้ทีมชาติสเปนในศึก Uero 2020 แต่ก็ไม่ควรส่งข้อความมาขู่ทำร้ายครอบครัวทำเอาตนเองนอนไม่หลับ เพราะเป็นห่วง Alvaro Morata หัวหอกปืนฝืดทีมชาติสเปนยอมรับว่ามีข้อความคุกคามขู่ทำร้ายตนเองและครอบครัว โดยเฉพาะลูกชายหลังจากคนเหล่านั้นไม่พอใจตนเองที่โชว์ฟอร์มไม่ดีนักให้กับทัพกระทิงดุในศึก Uero 2020 ตลอดทั้ง 3 เกม ในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา Morata ซึ่งโดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่น หลังยิงจุดโทษไม่เข้า เกมถล่มสโลวาเกีย 5-0 กล่าวถึงเรื่องที่ครอบครัวโดนขู่ฆ่าตั้งแต่เกมเสมอโปแลนด์ 1-1 โดยระบุว่า ผมไม่ได้นอนเป็นเวลากว่า 9 ชั่วโมง หลังเกมที่เจอกับโปแลนด์ ผมได้รับข้อความขู่ และเป็นการขู่ทำร้ายครอบครัวของผม มือมีดเหล่านั้นอยากให้ลูกของผมเสียชีวิต แต่ตอนนี้ผมสบายดี ซึ่งผมเข้าใจดีเกี่ยวกับคำวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นของผม เพราะผมไม่สามารถทำประตูได้ แต่กระนั้นผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจความรู้สึกเช่นกัน ถ้าโดนข้อความคุกคามเช่นนี้ โดยเฉพาะเรื่องที่พวกเขาแช่งว่าลูกผมสมควรตาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่รบกวนหัวใจผมเหลือเกิน เพราะพวกเขาไปขู่ภรรยาผม ไปขู่ลูกผม ผมจึงมีทางเลือกแค่สองทาง หนึ่งคือเปิดปากเงียบเฉยๆ และสองคือออกมาเพื่ออธิบายถึงสถานการณ์ของตัวเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ